พ่อกินอะไรอ่ะ
กาแฟกาแฟ
กาแฟอะไรพ่อ
นี่กาแฟนี่กินแล้วปวด ตัวมวยหาย
เหรอ
เออมวยตัวอืม
มันดีจริงๆอย่างนั้นเลยเหรอพ่อ ไหนพ่อขอดูหน่อยซิมันคืออะไรหน้าตาเป็นยังไง
เนี่ย ดู เนี่ยนี่นี่
โอ้ยแล้วพ่อไปซื้อที่ไหนมา
นี่ไปใส่ตามมีนั่นแหละ
ไปซื้อกับลูกสาวมาขายให้เหรอ
เออ เออ
โอ้ก็ขายแพงไหมพ่อ
ไม่แพงหรอกสองหนึ่งก็
กล่องเนี้ยกี่ร้อยพ่อสองร้อยห้าสิบป่ะ
สองสองร้อยห้าสิบเออ
อืม เขาขายให้พ่อสองร้อยห้าสิบเหรอ
ลูกเออลูกสาวมามาซื้อมาให้
เหรอ แล้วพ่อกินไปกี่กล่องแล้วอะ
กินไปสองกล่องเลยนะเออ
แล้วดีขึ้นเหรอพ่อ
ดีดีดี
เหรอ
ในใจเรา
เมื่อ
น่าจะดีแหละ
เมื่อก่อนพ่อเป็นยังไงอะเมื่อก่อนพ่อ
มวยปวดสิ้นปวดอะไรนี่แหละมวยปวดหลังเออปวดตัวปวดหลังนี่
อืม
ลองดูนี่เลยเออ มันก็ดีนะเออ
ดีเหรอพ่อแล้วกินแล้วมันไม่ง่วงนอน
เออ ไม่งงไม่งง
ไม่ง่วงนอน
เออ
อ๋อ